ถ่ายทำเนี่ยก็ ผมไม่มีไอเดียคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมหยุดทำไปหลายวัน เพราะว่าผมเหลือโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะครับมาทั้งระยะหลายอาทิตย์นั้นก็เป็นเพราะ โทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ เป็นเพราะ โทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับในรายการ ช่อง Benz Night miss you ครับ เนื่องจากว่าผมหายไป หลายวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็อาจจะติดเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ หลังจากที่ผมเคยได้โพสต์ไปใน Facebook ผมนะครับ ก็ ซึ่งผมคงบอกก่อนเลยว่าที่ผมเนี่ย ติดเรียนเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ก็ พอดีต้องเคลียร์งานส่งอาจารย์นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะผมก็เลยจะชวนทุกคนนะครับ มาดู คลิปอะไรแบบสุดพิเศษแบบน่ารักนะครับ ก็ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ความสนุกแบบเบื้องหลังนะครับ ผมก็ได้ไปช่วย รุ่นพี่เขาถ่ายหนังสั้นนะครับ ก็ ผมก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆตั้งหลายอย่าง ในบรรยากาศเบื้องหลังจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับ
Okay.
ก่อนอื่นนั้นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าการเสียเวลาเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับปุ๊บ
A few minutes later.
เที่ยวเจ๊ตลอดเลย เขาเนี่ยอะไรอ่ะพูดเยอะพูดเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นนะพี่
เอาเอาไว้
What? What the fuck? เนี่ยมันยังไม่ได้ต่อยเลย เปียก
บอกมึงแล้วใช่ไหมอย่าโกงกันกู
น้องมึงกระโดดต่อยก่อนมันนั่งอ่ะ ต้องต่อยเลยพอคราวนี้มันเตะคาบแล้วอ่ะ กูบอกให้ต่อยก่อนนั่ง ให้ซ้อมก่อน
โอเค กล้องพร้อม บันทึกกันเด้อ take หนึ่งกล้อง speed and action
เกตเราออกแล้วว่ะดูดิแม่เราทักมาบอกว่าคิดถึงบ้านเราด้วย
แล้วแม่เปิดดูยัง
ไม่ยากนะแต่เราว่ามีของขวัญให้เราด้วยเฮ้ยเน็ต ตีออกแล้วนะเพื่อนนะเท่าไหร่วะ
ไป
มาเน็ตเรามา
ทำไมเกรดตกแบบนี้ แกไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหม พ่ออุตส่าห์ส่งแกไปเรียนจนจะจบอยู่ ทำไมเกรดตกแบบนี้ แกไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหม พ่ออุตส่าห์ส่งแกไปเรียน นี่ก็จะจะอะ ว่าจะเขารีพันกันไม่อินเดียกันพันกันเยอะ
A few minutes later.
ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ ที่ผมไปถ่ายทำเนี่ย ก็ผมไม่มีไอเดียคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมหยุดทำไปหลายวัน เพราะว่าผมเหลือโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็ใช้โทรศัพท์ vivo สิบสอง เอส ในเครื่องเดียวนะครับ ในการถ่ายทำคลิปลง YouTube แต่ว่าผมไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่จะมาถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์เดียวมี ซี สอง ก็หน้าจอทัชไม่ติดนะครับ ก็ต้องเอาไปซ่อม แต่ก็ยังไม่มีเงินนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ อุปสรรค ผมไม่ได้ทำคลิปมาทั้งระยะหลายอาทิตย์นั้นก็เป็นเพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ เป็นเพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ เป็นเพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ
What? What the fuck?
เพราะว่ามันต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องอีกเครื่องหนึ่งผมจะเอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับ ว่าการทำคอนเทนต์ลง YouTube ไม่ได้นะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องในการ เครื่องหนึ่งไว้การถ่ายอีกเครื่องหนึ่งเอาไว้การอ่านสคริปต์เพราะว่า ละเลยถ้าไม่ดูสคริปต์นะครับเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งน่าจะอ่านแบบสคริปต์ ไปด้วยดีกว่าจะได้แบบพูดแบบคล่องๆนะครับ ก็นั่นแหละครับสาเหตุหลักๆก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ใครชอบ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดปุ่มกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอหน้านะครับก็เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำ คลิป คอนเทนต์หาคิดคอนเทนต์แนวใหม่ๆ ได้พยายามทำ ออกมาให้ทุกคนสร้างสรรค์ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่า อาจจะต้องใช้เวลาคิดเพราะว่าไม่งั้นอาจจะไม่มีแบบคนดูนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ หมาซาตีหมาซื่อฟัดผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับแล้วก็ ใครอยากรู้นะครับว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถไปติดตาม ใน Clubhouse นะครับก็ แล้วก็เข้าไปที่ ไอ จี นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่า ผมทำผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรมั่งนะครับ ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย มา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 จุ๊บ ปุ๊บ